สวัสดีค่ะ
My God.
<laughs> พัทยาพี่น้องพัทยา หาดพัทยาเนาะ ออกจากกรุงเทพก็มาหาดพัทยาพี่น้อง อยู่พัทยากลางใช่ไหมใหม่
อืม
พัทยากลางพี่น้อง อยู่โรงแรม นาวติคอนอิน โรงแรมดีพี่น้องบ่แพง มีราคา1,000 กว่าบาท
Speak Hilton Inn, keine Ahnung, Nautica.
พัทยาอยู่แถวโซนพัทยากลาง พากันมานั่งตากแดดแล้วก็นั่งกินน้ำ กินข้าวกินน้ำก็เลยมานั่งรับลมอยู่หน้าทะเล เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งทางทะเลเด้อบัดเด้อ หันไปทางพี่จั่งสิบ่พ้ออั่น
Viel besser als Schnee und Eis.
พี่น้องทางทะเลเห็นบ่พู้นน่ะ เรือ ย้านแต่กูเอามึงลงนำล่ะอีใหม่
ไม่ได้หรอก
พู้นพี่น้อง พู้นทางพู้นคน พัทยากลางเนาะ อยู่ทางพัทยากลาง ทางถนน คนหลายอยู่พี่น้อง นักท่องเที่ยวก็เริ่มมีหลายอยู่ คนนำหาดก็หลายอยู่ยามมื้อแลง เรือก็จอดเต็มพู้นทางพู้นเขาเจ้าเอิ้นพัทยาหยังบุทางนั้นเขาเอิ้นพัทยาหยังอีใหม่
คิดว่า
หม้องเรากลาง
น่าจะ เหนือนะ แต่ไม่ชัวร์
เรือเต็มเลยพี่น้องเรือหลายหลายจักแม่นเรือหยังแหน่พู้นน่ะ สปีดโบ๊ทอยู่ฝั่งทางพู้นบักหลายหนึ่งสปีดโบ๊ท ฝั่งทางพี่ พู้นทางป้ายใหญ่ๆพัทยาซิตี้พู้นทางพู้น พัทยาซิตี้
Zoom Pattaya.
บ่จ้าพัทยาซิตี้ตึกสูงๆเนาะพี่น้องเนาะ หม้องสาวกาฬสินธุ์นั่งอยู่นี่พัทยากลาง ดูดิ night walking street not far from here ฮะ
นู่นต้องกินสติข้าง
บ่ไกลเด้ล่ะไหมเอามานั่งอยู่บ่ไกลจาก walking street ตัวละ อันนั้นเขาเอิ้นอีหยังนี่แหลมมาลีไฮบ่แหลมมาลีไฮพุ่นบ่ พุ่นทางแหลมมาลีไฮพี่น้อง แหลมมาลีไฮนั่งอยู่พัทยากลางเนาะ คนเล่นลมคนนั่งเล่นหน้าหาด พุ่นให้พี่น้องชมเรือ ชมเรือชมวิวเนาะ
ดัน
พุ่นทางพุ่นตึกสูงๆพุ่นอัน แสงพระอาทิตย์ส่องเป็นสีทองสะเก็ดพี่น้อง เฮามาทางพุ่นติบางหัน
Yes
อันรถพาเฮามาทางพุ่น
Man.
แม่นบ่
Yes.
อ๋อ ยามมื้อแลงพี่น้องเมืองพัทยาเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็นั่งอยู่เลาะพัทยากลาง กะเบ้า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  เสียงนกกาเบ้ามันฮ้องกะเบ้ากะเบ้ากะเบ้าพี่น้องเอ้ย สั่งน้ำส้มมาบ่ทันได้กินอยู่ แวบอ้าวเอาเจ้าของบัดนี้ได้จักนาทีละ นี่จะแม่นพักผ่อนคักพักผ่อนแหน่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามาพักผ่อนมาพักผ่อน พัทยากลางทางเทิงพี่น้อง ถนนนั่นฟุตบาทเขาเจ้าเฮ็ดบ่ทันแล้วดอก แต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ มาปีกายก็ทันแล้ว เหนียวเหนียวพี่น้อง มาน้ำทะเลละเหนียว บัดอยู่หม่องหนาวก็หนาวโพดหนาวโพ บัดมาเหนียวก็เหนียว บ่มีแนวพอดีจักอันสาวกาฬสินธุ์ จ่มกันพี่น้อง จ่มกัน เอาพี่น้องอย่าลืมเด้อ มาเที่ยวนำสาวกาฬสินธุ์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พามาเที่ยวพัทยาเนาะ กะให้ชมภาพชมวิวส่ำนี้ล่ะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ว่าสาวกาฬสินธุ์สิไปเที่ยวไสอีกแหน่ ผู้ใดอยากเที่ยวก็มาเด้อค่ะเด้อ ตามสาวกาฬสินธุ์มา ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ให้กำลังแรงใจสาวกาฬสินธุ์ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย